เอามาอ่ารีรีข้าวสารเอาเดินอ้อมไปทางโน้นลูก
ออม
นี่มาทางนี้เร็ว
แล้ว
เอาใหม่เอาเอาใหม่เอา
เดินดีๆดิ
เอาเร็วลูกรีรีข้าวสารเอาเร็วเดินมาเร็วอ่าเดินเดินเข้าลูก
เอา เอาเกาะด้วยสิ
เอาเดินไปเร็วไม่ต้องเกาะก็ได้
เกาะ
เอารีรีข้าวสาร
ก็
เอางั้นก็ข้าวหอมอยู่ข้างหลังเกาะน้องเอาเอาเกาะ
เอา
เอา
เดิน
น้องเขาเขินมั้งไม่ก็
เอา รีรีข้าวสารอ้าวสองคะแนนข้าวเปลือกเดือดท้องใบลานพานเอาคนข้างหลังไว้
อ้อ
ก็ใหญ่เป็นคนแย่
อ่าอ่ามามา
เอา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 มามามาเอามาเร็วองศามาเร็วมาเร็วอ่าองศาเดินเอารีรีข้าวสา
สาร
รสองคะแนนข้าวเปลือก
สองขนานข้าวเปลือก
เลือกทองใบลา
ล้าง
นอ้าวอ่านเอาคนข้างหลังไว้ว้าเย้เย้
หลังไว้ พอยัง
สองครั้งเลยให้โอชาจากก็หอม
พอยังคะ
เอาเธอสายจับมั่ง
อ้าวข้าวหอมอยู่ข้างหน้า องศาอยู่ข้างหลัง จะได้ผ่านองศาเอาไว้อ้าวมาเร็วอ้าวเกาะบ่าพี่ข้าวหอม เกาะบ่าพี่ข้าวหอมด้วยอ่ารีรีข้าวสารอ้าวเดินอ้อมทางนี้เลยลูกของทนานข้าวเปลือก
อ่า เอาเร็ว
เอาเดินมาแล้วเดี๋ยวได้ผ่านคนข้างหลังไว้ไงเดือกท้องใบลาน
เอาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงอ่ะเร็วเร็วเร็วผ่านเอาคนข้างหลังไว้ เย้
ไอ้อ้าวข้าวหอมกับยาจ๋าเอา
โอ้โห ถูกใจมาก
องศาอยู่ทางนู้น
ยุงกัด
เดินไปเดินเอาไปเดินไป
เอาไปหอมเดินเอายายจ๋าอยู่ข้างหน้า เอามารีรีข้าวเอาเดี๋ยวตาจ๋าได้พานข้าวหอมไว้ไง
อืมเอา
เอาเอาไปไปรีรีข้าวสารอ่าสองคะแนนข้าวเปลือกอ้าว
เดิน ดีข้าวสา ร ขนานข้าวเปลือก
อยากท้องใบลานอ้าวผ่านอากลข้างหลังไว้ว้า
เปียกท้องใบลาน ไปข้างหลังไว้ว้าได้ไป
ยายแพ้แล้วอ่ะ
ได้แพ้แล้ว โอเค
พอแล้วนะ
จะไปจะจ่ายจ่ายก็หอม
อืม
อ้าว
เอา
อ้าวองศาตามยายมาเอานี่ค่ะอ่าลีลีข้าวสารเอาเลยสองคะแนนข้าวเปลือก เปลือกของใบลานเอาปานเอาคนข้างหลังไว้
ทำคนข้างหลังไว้ เอาอ่ะยัง
เอา
ได้เอาพอ
เดี๋ยว.